สวัสดีครับ วันนี้เราพากันมาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควนี้ก็เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำแควใหญ่นะครับ โครงสร้างเหล็กครึ่งวงกลม สลับโครงสร้างถักตอม่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปัจจุบันใช้เป็นทางสัญจร
อนุโมท
ของรถไฟสายธนบุรีน้ำตกนะครับ
ข้าง
หรือทางรถไฟสายมรณะ ในอดีตนะครับ
โพธิสัตว์
แล้วก็จะมีการจัดงาน ทุกปีนะครับ งาน รำลึกนะครับ สะพานข้าม แม่น้ำแควเดิมก็สร้างขึ้นโดยแรงงานของเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ภายใต้การควบคุมของกองทัพ
แล้วนะครับ
ญี่ปุ่นนะครับ การก่อสร้างก็ใช้เวลาแล้วเสร็จเพียง1 ปีนะครับ ก่อนจะถูกระเบิดทิ้งทำลาย จาก
สะพานนี้
กองบินสัมพันธมิตรจนสะพานช่วงกลางพังถล่มลงมานะครับ
ไป โลก
ต่อมาภายหลังสงครามโลกยุติลงรัฐบาลไทย ได้ซื้อทางรถไฟนี้ต่อจากอังกฤษมาเป็นเงินประมาณ 50 ล้านบาทนะครับ แล้วก็บูรณะซ่อมแซมขึ้นใหม่ ในปีพ.ศ. 2489 นะครับ
เที่ยวนะครับ
ปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ตาม
ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี
แม่น้ำแคว
ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับ อีกจุดสำคัญริมแม่น้ำแควนะครับ ก็คือพระวิหารกวนอิม สุนทรธรรมนะครับ วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม ตั้งอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สร้างขึ้นโดยมูลนิธิ
เขาพระพุทธเจ้า
กวนอิมสุนทรธรรมนะครับ ทางมูลนิธิได้ก่อสร้างวิหารสถานปฏิบัติธรรม และก็องค์เจ้าแม่กวนอิมสูง 18 เมตรนะครับ ที่ท่านเห็น แล้วก็ สลักด้วยหินหยกขาว 88 ชิ้นจากจีนนะครับ น้ำหนักรวม 220 ตันนะครับ ภายในมูลนิธิมีสิ่งก่อสร้างแบบสถาปัตยกรรมจีนนะครับ มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหารใหญ่ ส่วนด้านหน้าริมแม่น้ำก็มีการจำลองก้อนทองคำและก็พญาเต่าทอง
ที่
เนื่องจากสถานที่
เดินดู
ติดกับ
ใกล้ๆ
แม่น้ำแควนะครับ จึงได้บรรยากาศ มานั่งพักผ่อนและก็ถ่ายรูป
สะพานข้ามแม่น้ำ แล้วก็สะพาน
ได้วิวสวยงามนะครับ เห็นวิวสะพานข้ามแม่น้ำแควชม รถไฟ วิ่งผ่านด้วยนะครับ
ซอยของที่ระลึก
ต่างๆนะครับ ทางโน้น ทีนี้เราจะเดินไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วก็ ข้ามไปที่ เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ จะข้ามไปนะครับ ต้องระวังรถนิดหนึ่ง สะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่เรามาก็ เป็นช่วง บ่ายนะครับ เอกลักษณ์มีลูกปืนนะครับ ลูกปืนใหญ่ คว่ำ เส้นทางรถไฟ อันนี้ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ สมัยสงครามโลก ญี่ปุ่นมาสร้าง โดย ใช้แรงงาน เชลยนะครับ ฝรั่ง ญี่ปุ่นสร้าง ก็จะมีงานทุกปีนะครับ ผ่านฝั่งนู้นก็จะเป็น รูปแกะสลักเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรกันนะครับ เราก็เดินชม สะพานก่อนนะครับ ก็จะเป็นเพอาหารนะครับ เป็นสะพานเหล็กนะครับ ฝั่ง ทิศตะวันตกของ แม่น้ำนะครับ ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้ จะอยู่ริม ติดกันเลยนะครับ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ มีเรือนักท่องเที่ยวนะครับ ล่องตามแม่น้ำแควใหญ่ ครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ตลาดพลอยด้วยนะครับ เราจะเดินไปจนสุดสะพานนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ประทานพรอยู่ริมแม่น้ำแคว ข้างๆกันกับ สะพานแม่น้ำแควนะครับ สำหรับท่านที่ข้ามฟากมาจาก ฝั่ง เมืองนะครับ เดินข้ามสะพานมา ฝั่งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะมาเห็น ทางลงนะครับ เป็นบันได อันนี้นะครับ จะมีทางลงแล้วก็มีป้ายนะครับ ที่จะไปสักการะ เจ้าแม่กวนอิมครับลงทางนี้ จากฝั่งโน้นนะครับฝั่งที่จอดรถไว้ แล้วก็เดินข้ามมา ฝั่งนี้นะครับมีทางลัดลงไป เราก็จะลงไปกันนะครับ แล้วก็ เป็นบันไดเหล็ก แล้วเราก็จะ ถ่ายรูปนะครับ จุดสวยงาม ของ สะพานข้ามแม่น้ำแควอีกมุมหนึ่งนะครับ ไปทางโน้น ทางโน้นก็จะเป็น รถไฟนะครับ กำลังจะข้ามแม่น้ำแคว ค่อยๆข้ามนะครับ ข้ามอย่างเชื่องช้า ขณะนี้ก็ประมาณ ช่วงบ่ายนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ หลบอยู่ข้างๆนะครับ โอ้ ได้บรรยากาศนะครับอันนี้มองจาก ข้างๆวิหาร พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ จะข้ามแล้วนะครับ สะพานนี้ ตั้งแต่สมัย สงครามโลกนะครับ ข้ามไปแล้ว อันนี้ขากลับนะครับ ลงมาจากสะพานนะครับ ก็จะมาเห็นวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ทางนี้ นะครับ ท่านมองไปทาง สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ สำหรับการชมสะพานแม่น้ำแควนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ มองอยู่ฝั่ง ที่จอดรถนะครับ วันนี้เราก็จะมาเห็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นสะพานต่อหม้อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ สำหรับวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนี้ก็เปิดทุกวันนะครับ ปิดเวลา 18 นาฬิกานะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม หินแกรนิตนะครับ แกะสลัก สูงนะครับ กำแพงก็ สวยงามนะครับ รูปปั้นเศียรมี เสามังกรนะครับ แล้วก็ กำแพงมังกร สวยงาม นะครับ ยิ่งใหญ่ แล้วก็ มี เศียรนะครับ เสาพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ แล้วก็เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิม ก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำพุ ดอกบัว แล้วก็มีส้มด้วยนะครับ ฝั่งโน้น จะเป็นส้ม แล้วก็ลงไปเป็นแม่น้ำแคว นะครับ ทางโน้น ใหญ่มาก กำแพง สวยงามนะครับ แม่น้ำแควฝั่งตะวันตกนะครับ มุมมองจากวิหาร พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มีหลิวลู่ลมนะครับ ทางโน้น ขึ้นไป สวยงามตะการตา ส้มใหญ่นะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้มุมมองจากเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ ท่านได้มองไปทาง ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วิหารพระโพธิสัตว์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็นาจานะครับเทพเจ้า ตรงนี้นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆอุโมงค์เลยนะครับก็จะมี ปีนักสัตว์ต่างๆนะครับ มี วัว ปีเสือปีขานนะครับ ปีไก่ นะครับ อันนี้ ปีเถาะนะครับ มะโรงมะเสง วอกระกา อันนี้ มะเมีย อันนี้ ปี มะโรงมะเสงนะครับ งูใหญ่งูเล็ก นะครับ ก็ ภูเขาจำลอง เจ้าแม่กวนอิม พันมือ เราก็จะข้าม สะพาน สวรรค์ ครับมีดอกบัว ด้วยนะครับ ไปที่วิหาร ห้องน้ำฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ศาลาน้ำทิพย์พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือนะครับ เทพเจ้าไทสวยเอี้ย ครับ อันนี้ เราก็จะเข้าไปภายในวิหารกัน ครับ ภายในวิหารนะครับ จะมีพระสังกัจจาย อยู่ข้างหน้านะครับ ทางโน้น พระ ตรงนี้ก็เป็นแท่นสวดมนต์ของ พระ จีนนะครับ มีเทพเจ้า แล้วก็พระอรหันต์ต่างๆนะครับฝั่งโน้น อันนี้ก็ พระอรหันต์ใน องค์ต่างๆนะครับ สวยงามตระการตานะครับ สมบูรณ์ครบถ้วนสวยงามมาก ทวารบาล ทวารบาลคุ้มครองผองภัย สายมูไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้เทพเจ้า ชัยชิงยะเทพเจ้าโชคลาภนะครับฝั่งนี้ สวยงามนะครับ เบื้องหลังก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เรือลากแพนะครับ เรือนำเที่ยวลำน้ำแควนะครับ มีวัดถ้ำเสือสุสานสัมพันธมิตรพิพิธภัณฑ์เฉลยศึกแล้วก็วัดถ้ำเขาปูนนะครับ บันไดขึ้น สะพาน แม่น้ำแควนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับสมัยสงครามโลก อันนี้ก็ ไม้หมอนนะครับ ยังเป็นไม้อยู่ ขึ้นมา ราวสะพานก็จะ ถึงตรงนี้นะครับ จากนี่ไป ก็จะไม่มีราวสะพานนะครับ เราก็จะเดิน ข้ามกลับไปฝั่ง ลานจอดรถนะครับ นักท่องเที่ยวของเรานะครับ
จะไม่มีสายไฟเลยนะ
วันนี้ก็จะมี จอมยุทธมาด้วยนะครับ เหล็กสมัยสงครามโลกนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วิหารพระโพธิสัตว์ น้ำแควใสนะครับช่วงนี้ ระเบิดสงครามโลกไม่แตกนะครับ